ถ้าพูดถึงเครื่องบินขับไล่ฝึกนักบินที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งในชื่อที่หลายคนคุ้นหูก็คือ T-50 Golden Eagle หรือในชื่อเต็มๆว่าไก่ T-50 Golden Eagle เครื่องบินขับไล่ฝึกที่เกิดจากความร่วมมืออันแข็งแกร่งระหว่างประเทศเกาหลีใต้กับบริษัทอเมริกันยักษ์ใหญ่ อย่าง Lockheed Martin ที่มีชื่อเสียงจากการพัฒนา F-16 และ F-35 นั่นเองวันนี้ Auto Vibes 1 จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเจ้า T-50 ลำนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยม และทำไมกองทัพอากาศไทยถึงเลือกใช้มัน T-50 เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ 2 ที่นั่ง ถูกออกแบบมาให้ใช้ฝึกนักบินขับไล่ขั้นสูง ก่อนที่นักบินจะได้ย้ายไปบินเครื่องบินขับไล่จริงอย่าง F-16 หรือแม้กระทั่ง F-35 ด้วยระบบควบคุมการบินและการแสดงผลที่ทันสมัยมันจึงสามารถจำลองสถานการณ์การรบได้อย่างสมจริง ทำให้การฝึกมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น ความเร็วสูงสุดของ T-50 อยู่ที่ประมาณ 1.5 มัคหรือประมาณ 1,837 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วพอๆกับเครื่องบินรบแท้ๆเลยทีเดียว ความน่าสนใจของ T-50 ไม่ได้อยู่แค่การเป็นเครื่องฝึกเท่านั้น เพราะในรุ่นย่อยอย่าง FA-50 ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้ครบมือ ทั้งจรวดนำวิถีระเบิดและปืนกลอัตโนมัติขึ้นอยู่กับภารกิจที่ต้องการนี่คือสิ่งที่ทำให้ T-50 ไม่ใช่แค่เครื่องฝึกธรรมดาแต่กลายเป็นเครื่องบินรบเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ย้อนกลับไปในช่วงปี 1990 กองทัพอากาศเกาหลีใต้มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องบินฝึกที่ล้าสมัย จึงร่วมมือกับบริษัท Lockheed Martin เพื่อออกแบบเครื่องบินฝึกใหม่ที่สามารถรองรับการฝึกนักบินในยุคทันสมัยได้ ผลลัพธ์ที่ได้คือเจ้า T-50 Golden Eagle ลำนี้ที่ถือเป็นเครื่องบินไอพ่นซูเปอร์โซนิกรุ่นแรกที่ออกแบบและผลิตในเกาหลีใต้ ถือเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมการบินเกาหลีเลยทีเดียว T-50 มีการใช้เทคโนโลยีร่วมกับเครื่องบิน F-16 อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกการควบคุมการบินแบบ Fly by Wire และแม้แต่หน้าจอแสดงผลที่คล้ายกับใน F-16 ทั้งหมดนี้ช่วยให้นักบินที่ฝึกกับ T-50 สามารถย้ายไปบินเครื่องบินรบจริงได้ง่ายขึ้น ลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการฝึกลงได้มหาศาล จุดเด่นอีกข้อของ T-50 คือความสามารถในการบินผาดแผลงและความคล่องตัวที่สูงมากสามารถทำมุมโจมตีได้สูงถึง 25 องศาระบบควบคุมมีความเสถียรและแม่นยำ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกในสถานการณ์ที่เสมือนจริง และยังปลอดภัยต่อทั้งนักบินและเครื่องบินเอง สำหรับประเทศไทย T-50 ถูกนำเข้าประจำการในชื่อ T-50TH โดยกองทัพอากาศไทยได้เซ็นสัญญาซื้อจากเกาหลีใต้ในปี 2015 และเริ่มรับมอบในปี 2018 โดยเป้าหมายคือการใช้ T-50TH เข้ามาแทนที่เครื่องบินฝึก L-39 ที่ใช้งานมานานแล้วความสามารถที่โดดเด่นของ T-50TH ไม่เพียงแต่ใช้ฝึกเท่านั้นแต่ยังสามารถนำไปใช้ในภารกิจจริง เช่นการลาดตระเวนการคุ้มกันและแม้กระทั่งการโจมตีเป้าหมายเบาๆได้อีกด้วย T-50TH ของไทยยังมีการปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมแบบเขตร้อนของบ้านเรา ทั้งระบบระบายความร้อนระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ควบคุมการบินรวมถึงมีการติดตั้งเรดาร์ที่ทันสมัยทำให้มันเป็นเครื่องบินฝึกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดตัวหนึ่งในภูมิภาคนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือ T-50 ยังถูกเลือกใช้งานโดยประเทศอื่นๆ อีกมากมาย เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อิรัก และโปแลนด์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพและความคุ้มค่าของเครื่องบินรุ่นนี้ ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากความพยายามอย่างต่อเนื่องของเกาหลีใต้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินให้ทัดเทียมระดับโลก และ T-50 คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ในมุมของนักบินเองหลายคนที่ได้สัมผัสกับ T-50 ต่างบอกว่ามันให้ประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับการขับเครื่องบินรบจริงมากที่สุด เสถียรปลอดภัยและตอบสนองไวมากทำให้สามารถเรียนรู้การบินขั้นสูงได้เร็วขึ้น ทั้งยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการย้ายไปประจำการบนเครื่องบินรบจริงในอนาคต ในด้านการบำรุงรักษา T-50 ก็ถือว่าทำได้ง่ายกว่ารุ่นก่อนก่อนระบบต่างๆ ถูกออกแบบมาให้เข้าถึงได้สะดวก ใช้เวลาน้อยในการตรวจเช็คและซ่อมบำรุง ช่วยลดภาระของช่างอากาศยานและเพิ่มอัตราความพร้อมรบของฝูงบินอีกด้วย นอกจากนี้ T-50 ยังสามารถพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่น เช่น TA-50 สำหรับฝึกยุทธวิธี FA-50 สำหรับภารกิจโจมตีเบาและแม้กระทั่งการอัปเกรดให้รองรับเรดาร์ AESA หรือระบบอาวุธอัจฉริยะในอนาคตสิ่งนี้ทำให้ T-50 มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวและสามารถพัฒนาให้ทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา เมื่อมองในภาพรวม T-50 Golden Eagle ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกธรรมดา แต่มันคือสะพานเชื่อมจากการฝึกบินพื้นฐานสู่การเป็นนักบินรบเต็มตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ความเร็วความคล่องตัวระบบอาวุธที่ติดตั้งได้ และความปลอดภัยที่สูงทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจในยุคใหม่ สำหรับประเทศไทยการมี T-50TH ประจำการอยู่ในฝูงบินนอกจากจะช่วยยกระดับการฝึกนักบินแล้ว ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ด้วยเครื่องบินที่มีความสามารถรอบด้าน ยืดหยุ่นและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในอนาคต และนั่นคือเรื่องราวของเจ้า T-50 Golden Eagle เครื่องบินขับไล่ฝึกความเร็วเหนือเสียงที่ไม่ธรรมดาเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Vibes 1เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับโลกยานยนต์และอากาศยานจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ